สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย วันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายในการเรียนการสอน สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยทางเทคโนโลยี รวมไปถึง password รหัสผ่าน หรือสิ่งต่างๆที่เราจะต้องเข้าล็อกอิน การเข้าใช้งานมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำการเข้าถึงเทคโนโลยีโดยการใช้รหัสผ่าน โดยที่ต้องรู้จักการป้องกันว่าไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นตามมาหลังจากการใส่รหัสลงไปแล้ว จะต้องทำการจดจำบันทึก ต้องรู้ว่าเราใช้รหัสอะไร ในส่วนที่หนึ่ง ปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ตรวจสอบเว็บไซต์ ตรวจสอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเปิด ว่าเป็นจดหมายที่ต้องเข้ารหัสแล้ว เขาสามารถดึงรหัสเราไปใช้งานอย่างอื่นได้หรือไม่ ปรึกษาครูผู้ปกครองเพื่อทราบถึงข้อมูลที่ไม่ปลอดภัย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับผู้อื่น สร้างรหัสผ่าน ตั้งค่าโปรแกรมป้องกัน มัลแวร์ มัลแวร์คือที่เราเรียกกันว่าไวรัสนั่นเอง อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้มีการค้นหาข้อมูลและเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันผู้ที่ไม่หวังดีก็สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เราเปิดเผยได้เช่นกัน ข้อปฏิบัติในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง ปกป้องข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่น หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลข เอ ที เอ็ม ไม่ควรจะเปิดเผย สอง ไม่ส่งข้อมูลของตนเองให้กับผู้อื่นที่รู้จัก สาม สร้างรหัสใหม่ในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีและควรกำหนดข้อมูลรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก สี่ กำหนดสิทธิการใช้งานหรือสิทธิบุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ ห้า ถ้าพบปัญหาหรือข้อมูลหรือบุคคลที่ทำให้เราไม่สบายใจ ขอให้ช่วยเหลือจากครูหรือผู้ปกครอง หก ออกจากระบบหรือปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน อันนี้สำคัญที่สุด สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่าน อุปกรณ์เทคโนโลยี สารสนเทศบางชนิดที่มีผู้ใช้งานอย่างเช่น หลายคนอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ในโรงเรียน คอมพิวเตอร์ในห้องสมุด มีผู้เข้าใช้งานมากมาย บางคนก็อาจจะลืมไว้ว่าไม่ได้ทำการล็อกอิน คนอื่นที่มาเล่นต่อเราก็อาจจะเห็นข้อมูลที่เราไม่ได้ทำการกดออกไว้ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการกำหนดรหัสผ่านของโปรแกรมแต่ละต่างๆ ให้คาดเดาได้ยากเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการเข้าถึงข้อมูลที่เราต้องการปิดบังไว้ ไม่ต้องการเผยแพร่ไว้ หนึ่ง ควรเป็นตัวอักษร และตัวเลขที่ผู้ใช้จำได้ง่าย แต่คาดเดาได้ยาก สอง เลือกใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรพิมพ์เล็ก ผสมกับตัวเลขให้เป็นรหัสผ่าน สาม รหัสผ่านต้องมีความยาว ยิ่งยาวยิ่งปลอดภัย เนื่องจากคาดเดาได้ยาก สี่ ไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิด เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้บุคคลที่รู้จักใกล้ชิดกับเรา แล้วทราบวันเกิดวันเดือนปี นำมาเป็นการเข้าล็อกอินรหัสของเราได้ ห้า ไม่ใช้เป็นภาษาที่อ่านได้ หก ไม่ควรใช้รหัสผ่านซ้ำกับซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นรหัส อย่างเช่น การเข้ารหัสโทรศัพท์กับการเข้ารหัสคอมพิวเตอร์ หรือการเข้ารหัสของบัตร เอ ที เอ็ม ก็ไม่ควรจะใช้รหัสเดียวกันเพื่อป้องกันการคาดเดาของคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา สุดท้าย รหัสผ่านทั้งหมด เริ่มมีการพัฒนามากขึ้น โดยการที่เราจะใช้กล้องเป็นอินฟราเรดยิงเข้ามาที่สแกนใบหน้า เพื่อจับรูปลักษณ์ใบหน้าของเราไว้ แล้วจะสแกนเพื่อให้เกิดการผ่านเข้าใช้งานได้ทันที หรือใช้นิ้ว สแกนเพื่อที่จะเข้าใช้งานระบบอุปกรณ์ของเราได้เช่นกัน เทคโนโลยีเปลี่ยนไปมากขึ้น บางทีอาจจะเพียงแค่ใช้ม่านตา หรือบางครั้งอาจจะใช้ในส่วนของเลือดของเราเพื่อที่จะเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ เข้าสู่ระบบก็อาจจะเป็นได้ ถ้าข้อมูลที่เขาต้องการเก็บไม่อยากให้ใครรับรู้โดยเด็ดขาด ก็อาจจะมีการมาตรการในการป้องกันข้อมูลต่างๆที่แตกต่างกันไป วันนี้คุณครูก็จะพาพวกเรามาทำใบงานในส่วนของการแสดงความคิดเห็น ความเหมาะสมของรหัสผ่านแต่ละตัวว่ามีความเหมาะสมหรือไม่พร้อมอธิบาย เรามาดูกันที่ในส่วนของรหัสผ่าน ดับเบิลยู ห้า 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 เอ ห้า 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 ที ห้า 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 เหมาะสมหรือไม่ อาจจะเหมาะสมกับบางคน หรืออาจจะไม่เหมาะสมสำหรับบางคนก็ได้ หรือเหมาะสมแต่อาจจะเปลี่ยนบางตัว เพื่อให้การคาดเดายากยิ่งขึ้นก็ได้ ต่อไป อ่ะ อันนี้ทำกันบ่อย เห็นกันบ่อย ควรหรือไม่ควร ตอบลงมา เพราะอะไร นี่ วันเดือน ทำไม ปี อาจจะคาดเดาได้ไหม อย่างเช่นเด็กชายก คุณครูรู้เลยเนี่ย วันนี้วันนั้น ปีนั้น ก็สามารถเอาข้อมูลตรงเนี้ย เอามาใส่ในส่วนของรหัสผ่าน อย่างเช่น เช่นเดียวกัน ผู้ปกครองบางท่าน ก็ยังใช้อยู่ โดยการนำเอารหัสบัตรประชาชน หก ตัวหลัง นำมาเป็นรหัสผ่าน เอ ที เอ็ม ทำให้คนที่ได้บัตร เอ ที เอ็ม ของเราไป หรือเราทำหายแล้วคนเก็บไป สามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม นั้นเสียบเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วทำการกดเงินได้โดยการดูจากเลขหลังบัตร เพราะว่าผู้ปกครองเขียนเอาไว้ ไม่ควรนะครับ นี่ อันนี้ขึ้นต้นด้วย ศูนย์เก้าสาม เลย น่าจะเป็นอะไร อ่า อันนี้มีชื่อเล่นบวกด้วยปีพศ ควรหรือไม่ควร ถ้าควรแล้วเปลี่ยนได้ไหม คำถามอาจจะไม่ได้ถูกผิด ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ ให้พวกเราตัดสินกันเอง คุณครูอยากจะเห็นการวิเคราะห์มากกว่า ว่าเราเห็นข้อความแล้ว เห็นรหัสผ่านแล้ว เราวิเคราะห์อะไรออกมา คุณครูไม่ได้บอกนะครับว่ามันถูกหรือมันผิด มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แต่คุณต้องการว่าเพราะอะไรนะ โอเคครับ ก็อาทิตย์สุดท้ายในการเรียนนะครับ ก็อาทิตย์ต่อไปก็ขอให้ตั้งใจทำข้อสอบ ขอให้พวกเรามีความสุขสนุกในการทำงาน คุณครูขอจบการอธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ